สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องข่าวรถสองแถวเนาะพี่น้อง รถสองแถวกับ รปภ. ทะเลาะกัน เอาไม้ออกมาตีกันอยู่หน้าโรงเรียน ปันตีกัน ไอ้คนที่ขับรถสองแถวนี่ สู้บ่ได้ สู้บ่ได้ก็เลยไปเอาปืนอยู่ในรถออกมายิง รปภ. ตายคาที่พี่น้อง ตายอยู่หน้าโรงเรียนเลยแหม สังคมอีหยังคือเป็นแบบนี้ ใจร้อนกันมาก เรื่องมันไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นราวอีหยังที่ใหญ่โตเลยเด้อพี่น้อง เรื่องมันเกิดจากว่ารปภ. นี่เว้ากับหมู่แล้วเว้าเสียงดัง แล้วคนที่ขับรถสองแถวเข้าใจว่ารปภ. ผู้นี้เว้าด่าเพิ่น หรือเว้าใส่เพิ่น ก็เลยได้มีการเอาไม้มาต่อสู้กัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าต่างคนต่างใจร้อน ถ้าสมมุติเรื่องเกิดแค่นั้นอธิบายกันก็น่าจะจบ อีกคนเว้าตะโกนด่า อีกคนบ่โต้ตอบ ก็คงบ่มีปัญหา แต่อันนี้โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมา สุดท้ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็ต้องล้มตายไปจาก แล้วอีกคนที่ก่อเหตุคิดเหรอว่าตัวเองจะรอด คิดอีหลีบ่ว่าเจ้าของสิรอด หลังจากที่เขาเสียชีวิตหรือเขาบาดเจ็บแล้ว คุณก็ต้องได้รับโทษ แล้วคุณคิดจั่งใดว่าการยิงคนคนหนึ่งเสียชีวิตแล้ว คุณเคยคิดไหมว่าครอบครัวของเขาเนี่ยสิอยู่จั่งใด หั้นเขามีลูก ลูกก็ต้องขาดพ่อ แต่ที่แน่ๆ แม่ก็ขาดลูก ภรรยาก็ขาดเสาหลักในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ต่างคนต่างทำมาหากิน อันใดยอมกันได้ก็สมควรยอมกันแหน่ บ่แม่นว่ากูเก่ง กูเก่ง กูเก่ง ผลสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้ แม้กระทั่งครอบครัวของรถสองแถวเอง ถามว่าจะมีความสุขไหมกับพฤติกรรมของคุณ แล้วหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้ว คุณก็ต้องไปนอนในคุก ครอบครัวคุณจะกินอยู่ยังไง คุณเคยคิดไหม ต่างคนต่างมีหน้าที่ ต่างคนต่างมีหน้าที่ ความรับผิดชอบของครอบครัว ดูจากสภาพแต่ละคนแล้ว บ่แม่นวัยรุ่นล่ะ ถือว่าเป็นวัยที่มีครอบครัว สร้างครอบครัวเนาะพี่น้อง แต่กลับมามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอน ชาวโซเชียลก็ได้บอกประมาณว่า สมควร หรือบ่ก็ต่างคนต่างผิด ต่างคนต่างอารมณ์ร้อน บ่มีไผเข้าข้างไผงวดนี้ แต่สังเกตมันก็เป็นจั่งซั้นอีหลีพี่น้อง แต่คนที่ไปเอาปืนมายิงก็บ่คิดหน้าคิดหลังแหน่บ่ หั้นบ่คิดฮอดเจ้าของก็คือบ่คิดฮอดคนในครอบครัวแหน่